ถ้าหมุดหมายคือ Heishui เพื่อจะเที่ยว Dagu Glacier แล้วออกเดินทางจากจิ่วไจ้โกวหรือปี้ผิงกัว หรือสี่ดรุณี หรือ Dujiangyan หรือ Chengdu จะเดินทางอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สามเฒ่าพาเที่ยวหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนแก่ จากจิ่วไจ้โกวไป Heishui แบบแรกคือบัสต่อบัส คือนั่งบัสจากจิ่วไจ้โกวไปลงที่เหมาเซียน Tourist Bus Center แล้วจากนั้นก็นั่งบัสจากเหมาเซียนไป Heishui แบบที่สองคือบัสรถไฟความเร็วสูงแล้วก็บัส นั่งบัสจากจิ่วไจ้โกวไปลงสถานีรถไฟความเร็วสูงสถานีหวงหลงจิ่วไจ้จากนั้นขึ้นรถความเร็วสูงไปลงที่สถานีเหมาเซียน แล้วจากนั้นก็ต้องเรียกตีตี้ไปส่งที่เหมาเซียน Tourist Bus Center เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้กัน และสุดท้ายก็คือนั่งบัสไปลงที่ Heishui จากปี้ผิงกัวไป Heishui นั่งบัสไปลงตู่เจียงหยาง อันนี้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง แล้วก็นั่งบัสไปลงที่ Heishui ด้วยระยะทาง สองร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร ก็คงใช้เวลาหลายชั่วโมงแหละกว่าจะไปถึง เรียกรถเหมาจากปี้ผิงกัวหรือเมืองลี่ไปส่งที่เหวินชวน เพราะว่าไม่มีบัสนะ และจากนั้นก็ต้องนั่งรถบัสจากเหวินชวนไป Heishui ซึ่งค่ารถอะคนละ หกสิบเอ็ด หยวน หรือไม่ก็เรียกรถเหมาไปส่งที่ Heishui เลย ลองเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายแล้วก็แผนเที่ยวดูนะ จากสี่ดรุณีไป Heishui ก็นั่งบัสไปลงที่เหวินชวน และจากนั้นก็นั่งบัสต่อไปลงที่ Heishui ตารางรถบัสออกจากสี่ดรุณีไปเหวินชวนเนี่ยใช้เวลา สี่ ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งไม่น่าจะทันรถรอบเที่ยงจากเหวินชวนไป Heishui ดังนั้นจะมีสองทางคือ ในนอนที่เหวินชวนหรือว่ากลับไปนอนที่เฉินตูแล้ว จากเฉินตูไป Heishui ก็มีหนึ่งคือรถไฟฟ้าความเร็วสูงมาลงที่เหมาเซียน แล้วนั่งบัสต่อไป Heishui แบบที่สองคือบัสต่อเดียวเลยจากเฉินตูไป Heishui